กองบังคับการตำรวจจราจรได้รับมอบหมายให้เป็นพิธีกรในวันนี้นะครับ ตามนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ซึ่งปรารถนาให้ประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนนั้น มีความสะดวกสบายในการใช้รถใช้ถนน ประกอบปลอดภัย และลดอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น กองบังคับการตำรวจจราจร ได้รับ มอบนโยบายดังกล่าวมาตำรวจจราจรได้รับมอบหมาย ให้จัดโครงการเสวนาเชิงปฏิบัติการ เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติเทิดไท้องค์คุณ ในการที่จะน้อมนำ พระดำรัสของพระองค์ท่านมาปฏิบัติเพื่อให้ประชาชนได้รับประโยชน์
เหล่านั้นไปส่งโรงพยาบาล
การเฉลิมพระเกียรติเทิดไท้องค์ราชัน เพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดย เป็นการเฉลิมพระเกียรติเทิดไท้องค์ราชันเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาส มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาส มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ที่ทรงพระราชทานแนวทางพระราชดำริ ในการบริหารและจัดการจราจร และแสดงออกถึงความจงรักภักดีถวายเป็นพระราชสักการะแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก่อนชาวไทย 4. เพื่อให้ข้าราชการตำรวจจราจร ประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนได้น้อมนำเอาจรให้ทุเลาเบาบางลง